มาณว่าตอนที่ทิ้งไม่คิดตอนเริ่มใหม่สุดแสนจะทรมาน
ค่ะ เออ
อ๋อ ตัดพ้อตัวเองครับ
ไปเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นไหมคะ
มันเป็นเรื่องตอนที่ผมกำลังออกกำลังกายอยู่ครับ แล้วคือทิ้งไปสักพักหนึ่งครับ ทิ้งไปประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะครับ ทิ้งไปทิ้งไป อืม คือยกเหล็กนี่แหละครับ แล้วกลับมายกเหล็กอีกทีกลับกลับมากลับมาเล่นกับพี่นะครับ ก็รู้สึกทรมานมากครับ ก็เลยบอกว่า คือทิ้งไปแล้วเนี่ยก็ไม่คิดนะพอมันเริ่มใหม่ก็ทรมานจริงไงครับ
เออ
ใช่ แล้วก็แล้วก็วันวันต่อมาก็เลยวิ่งประมาณสักห้าหกกิโลครับ แล้วก็วิ่งแล้วก็มาเล่นฟิตเนสต่อ แล้วก็ตอนเย็นก็แย่เลย
กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมคะว่าแบบเพ้อเรื่อง
<laughs> ก็เลย
เป็นเรื่อง
สาวๆอะไรอย่างงี้
ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงครับ แต่ว่าผมก็คิดประมาณนี้แหละครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องแค่การออกกำลังกายนี่แหละครับ
อืมไม่ได้เกี่ยวกับแบบเรื่องสาวหรือมี
ใช่ครับก็
ความรักอะไรอย่างงี้
ไม่ได้มีไม่ได้มีครับ ก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายครับ
แฟนคลับมีมาในทวิตหรือว่ามีคอมเมนต์ว่าไงบ้างคะ
ก็มีแฟนคลับมาถามครับ ถามว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรอยู่ไงครับ
ก็เคลียร์เนาะ
<laughs> ครับ ก็เคลียร์ครับ
จริงจริงๆการออกกำลังกายมันทำให้เราคิดคำคมได้เยอะแยะขนาดนี้
ก็ <laughs> เป็นคนแบบนี้แหละครับ <laughs> ชอบอ่านหนังสือทำอะไรก็เลยแบบว่าโพสต์อะไรเล่นๆนี่คือ คือมันก็มันก็คงว่างมั้งครับ <laughs> ก็ออกกำลังกายอยู่อะไรเงี้ยคิดอะไรเพลินๆไปครับ
อืม
ช่วงนี้ก็คือฟิตกลับมาฟิตแล้ว
ใช่ครับ ก็รู้สึกผิดกับตัวเองครับ ก็เลยต้องกลับมา เอ่อลงโทษตัวเองก็แรก ๆ ก็แย่แหละครับ แต่พอหลังๆเนี่ยก็ดีขึ้นครับ
ซิกแพคขึ้นหรือยัง
โอ้ยเพิ่งเริ่มเองครับ <laughs> เพิ่งเพิ่งกลับมาจริงจัง
คงเดิมหรือว่าลดลง
เท่าเดิมครับ